มีเอียงพร้อมนะ มามาจ้าทุกคน แซ่บหลังไมค์คือเก่าจ้ะ อร่อยหลังไมค์ น้ำยาขนมจีน แซ่บหลังไมค์คือเก่า เป็นว่าแซ่บหลังม่าน ลืม <coughs> ลืมอันสั่งแม่ค้า ว่าจะสั่งหอยแม่ค้า <coughs> ลืมไหม ลืมได้ไงอะ อยากกินหนึ่งหอยก็ส้มตำ ลืมสั่งเพิ่นไหม ขอบคุณหนึ่ง love ค่ะ ใครเนาะ ใครเนาะ love คนแรกขอบคุณค่ะ อร่อย หรือว่าจะเป็นเพราะเราหิวก็ไม่รู้นะ <coughs> ขอบคุณค่ะ love ที่สอง เจ๊แมว ได้ยินเสียงเงินเจ๊แมวขึ้นมาตรงห้องได้ยินเสียงกุกกักกุกกัก เอาอะไรขึ้นมาบนห้อง ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอยู่ <laughs> คือมีแห้งยกแท้เนาะ อ๋อ เฮ็ดกับขวดไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์ มาไว้ตรงระเบียงบ่ เจ๊วันหลังเราทำน้ำยาขนมจีนกินกันดีกว่า จะได้กินแบบจุกๆเยอะๆเลยอะ แม่นแล้วแม่นแล้ว ตากแดดอยู่ระเบียง วันหลังเราออกตังกันซื้อไอ้นี่ดีกว่า น้ำยาขนมจีนเท้าไก่ไหม เฮ็ดวันหยุดก็ได้น้องไหมมาน้องไหมก็จะได้กินน้ำ วันอาทิตย์ <coughs> วันเสาร์เฮ็ดวันเสาร์เพราะว่าวันอาทิตย์อัน ของบ่มาขาย ขอบคุณ19 ล้านดวงใจค่ะ <coughs> ซื้อไอ้ ขนมจีนถุงหนึ่งแล้วก็ซื้อขนมจีนเปล่าอีกถุงหนึ่ง มันจะได้ หลายกว่าเก่า <laughs> บอ เฮาผู้ดีกระดอกกระเดี่ยจะเฮาเอามือหยุมออก <laughs> สวัสดีน้องโบ อื้อหือ บ่ต้องห่วงดอกบ่าวนนท์น่ะ คำใหญ่ตาสวด <coughs> ไข่ก็ใส่เป็นหน่วย อื้อหือ เฮายังคิดนำยำได้บ่วะ <laughs> จะเคี้ยวได้ไหม บางทีเฮายังคิดนำเฮ้ยจะยำได้บ่คำใหญ่ปานนั้น กินคำใหญ่เอื้อยยำบ่ได้มันเต็มปาก ส่ำนี้ก็คำใหญ่แล้วเด้สำหรับเอื้อยนะ <laughs> บางโน้นน่ะกินเป็นแต่แซ่บ <coughs> มีแหละของแปลก FC ต่างชาติ หุ่มสุบลึบ ยอดวิวเขาอ่ะโอ้โหคนดูเยอะมากอ่ะ คนดูเยอะมากหลายร้อยอ่ะ สะอ่อนเนาะสะอ่อนน้ำเพลิน กินคำใหญ่ <coughs> กินคำใหญ่ตาสวด เขาคำหน่อยเขายังหยำยากอยู่ ใกล้หมดละ คือสีจางๆ เป็นน้ำกล่องเอ่ยมั้ง <coughs> มันบ่ค่อยเผ็ดน้องบัว บ่ได้เพิ่มไอ้ พริกป่นเนาะ กินจะหมดแล้วบ่ทันได้เผ็ดอยู่ บ่ทันได้ซีดปากอยู่ <laughs> ถ้าเป็นตำฮุงปานเนี่ยเผ็ดแล้ว บ่มี บ่มี เขาเจ้าเฮ็ดเป็นชุด <coughs> ชุดละ 25หรือ30นะเจ๊30เลยเนาะ หรือ25จำบ่ได้ พี่ซื้อของพี่บ่ถามราคาเด้มีแต่ <coughs> หยิบเอาหยิบเอาแล้วก็คิดเงิน เขาเจ้าว่าเท่าใดก็เท่านั้นน่ะ บ่เคยเช็ค บ่เคยเช็คของ ว่าอันนี้ราคาเท่าใดนี่ราคาเท่าใด แมวสบายดี เพิ่นสบายดีแล้วเพิ่นพากันเซาไข้แม่น้องบัว พากันเป็นไข้กับไอ้แมว ไอ้แมวเป็นอยู่2 อาทิตย์พุ่นมั้ง ได้หายพร้อมกันพี่เป็นที่หลัง ไปหายพร้อมกัน <laughs> สงประมาณนั้นน่ะ บ่ถามราคาดอก <coughs> ถามได้พี่ก็ซื้อคือเก่า เลยบ่อยากถาม มันก็บ่เกินราคาที่เฮาคิดไว้ดอก เนี่ยถ้าบ่25ก็30น่ะ แค่นั้นน่ะ มันก็บ่ต่างกันซื้อคือเก่าหั่นแหละ ต่อราคาน่ะพี่ก็บ่เคยเด้ ต่อราคาแล้วก็อั่น ขอเติมจั่งซี้พี่ก็บ่เคยเฮ็ด <coughs> ไปกิน นำงานวัดข้าวปุ้นบุฟเฟต์ ผัก60 บาทได้น้อยน้อยหนึ่ง บ่แซ่บต่างหากโอ๊ยเห็นน้องโบกินลงคลิปอยู่ ที่ไปเที่ยวอั่นงานน่ะ ไปเที่ยวงานแล้วพากันไปซื้ออั่นขนมจีนน่ะผักเต็มอยู่น่ะ บ่แซ่บแม่นบ่ได้น้อยแล้วก็บ่แซ่บพร้อม พี่เบิ่งอยู่เบิ่งอั่นน่าจะเป็นคลิป short อะตอนนั้นน่ะน่าจะเป็นคลิป short เอ้ยบ่แม่นคลิปยาวคลิปยาว เขาเจ้าหวงเครื่อง เฮ็ดขายน่ะ ใส่เครื่องหลายมันก็ เพิ่ม ทุนเข้าไปอีก เขาเจ้าก็ใส่ของมันหน่อย พอใส่หน่อยแล้วมันก็บ่แซ่บ หวงเครื่อง เฮ็ดน้ำยาขนมจีนน่ะมันต้องใส่เครื่องหลายๆ จั่งจะแซ่บ <laughs> โรงทานเขาเจ้าบ่หวงเครื่องไงเขาเจ้าทำบุญ เจ้าทำบุญเขาเจ้าบ่หวง จัดเต็ม อิ่ม <coughs> แต่กินให้หมดเพราะมันเหลือไม่เยอะ ว่า17 นาทีหนึ่ง17 18 นาที ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยอ่ะ เขามีของหวานด้วยนะ มีของหวานแล้วก็มีข้าวโพด ข้าวโพดย่าง แต่อิ่มเรากินบ่ไหว โอ้ <coughs> เกี่ยวกับไอ้นี่ไงหมอบีอ่ะ เราก็ไม่รู้เรื่องเท็จจริงของเขาหรอกเขายังสืบยังอะไรอยู่ แล้วก็ของที่ เขาเอาไปบริจาคนะกองเต็ม เขาคือกองให้มัน <coughs> ให้มันผุมันพังมัน แบบใช้งานไม่ได้อะ ของที่เขาเอาไปบริจาคไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้า พวกยา พวกแอลกอฮอล์ อุ้ยหลายอย่าง กองเต็ม มีทั้งขี้หนูทั้งฝุ่นทั้งอะไรก่อเต็มแบบวางเกะกะแบบกองอ่ะกองพะเนินอ่ะ ไม่ใช่เรียงไว้ดีๆให้แบบว่าดูแบบ เขาเอามาบริจาคแต่ว่าเอาไปใช้แบบ คือไม่ดูแลอะ เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะ เขากำลังสืบอยู่ กำลังสืบ ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จ เขารอคำชี้แจงอยู่ เราก็ติดตามข่าวอยู่นะ <coughs> ไม่กล้าพูดเยอะไปกว่านี้ ไม่รู้อันไหนจริงอันไหนเท็จเราก็ไม่รู้ เป็นตาหน่ายเนาะ นี่แหละเลยบ่อยากเฮ็ดบุญกับวัดดัง แม่นอยู่น้องโบ วัดบ่ดังเฮาก็บ่รู้อีกล่ะจักจั่งใดเฮาก็บ่รู้อีกแหละ อาจจะเฮาก็บ่รู้เนาะ เราไม่ได้อยู่กับพระตลอดเวลาเราจะได้รู้ว่าเขาเป็นยังไง เขาประพฤติดีประพฤติชอบไหมหรืออะไรไงเราก็ไม่รู้ ก่อนที่เราจะขึ้นไลฟ์อ่ะ เราก็ไปดูข่าวนึง พระกับสีกาอยู่ในรถ ด้วยกันสองคน ทีนี้ตำรวจเขาสงสัยเว้ยทำไมรถอะไร มาจอดอยู่อะไรอยู่เงี้ย เขาก็ไปตรวจสอบดูมีพระกับสีกาอยู่ในรถ เขาก็เรียกออกมา ทั้งจีวรทั้งอะไรแบบหลุดลุ่ยโอ้ย ไปทำอะไรกันอยู่ในรถไม่รู้ แล้วเขาก็ไปตรวจสอบว่ารถเนี่ยใช่รถของเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยรถใครอะไรเงี้ยเขาก็ไปตรวจดู เขากำลังสืบอยู่ น่าจะเป็นสกลนครหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ห่วยเอื้อยไปเบิ่งข่าวมาแหมเธอ <coughs> เอื้อยไปเบิ่งข่าวมาห่วย เอื้อยบ่ได้ไปมา <laughs> เอื้อยไปเบิ่งข่าวมา บ่บาปเวลา เอื้อยละผู้คนหูผู้ดีคือหยังนี่ รวยๆแบบสีกากรอบเลยเด้อบ่บ่บ่ ขี้กาจะขึ้นหัวเอา บาป รวยได้ก็ไปอยู่ในคุก อยู่ในคุกเรียบร้อย จนเขาก็อยู่แบบจนนี่แหละ ถ้ารวยเราบ่ถูกต้องก็บ่ต้องรวยดอก หม้องอื่นมันก็ขึ้น <coughs> ป๊าดหมดเกลี้ยง น้องโบเอ้ย บ่ธรรมดาได้กินหมดนะ ขอบคุณค่ะ6 ล้านดวงใจบัดนี้อิ่มแล้วก็สิ บักแตง กินอยู่มันอิ่มอย่างนี้ล่ะ กินบักแตงไปตั้ง3-4หน่วยเด้อน่ะ แตง4หน่วย อิ่มแล้วกลับไปนอนเว้นบัดนี้ <laughs> แม่นบ่ โอเค โอ้ยมีน้องโบมาคุยเป็นหมู่เนาะน้องโบคนเดียวเด้เนาะ น้องโบกับพี่แมว ขอบคุณพี่แมวเด้อค่ะขอบใจน้องโบเด้อ อิ่มแล้วเอื้อยก็จะไปหานอนเว้นตัวบัดนี้ <laughs> ปะปะปะนอนเว้นนอนเว้นน้องโบปะ บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย กินแล้วก็นอนพักผ่อนกายาตัวบัดนี้บ๊ายบายจ้า ขอบใจจ้าน้องโบ